ผมถึงเชื่อว่าทอง สี่พัน ห้าพัน ผมพูดตลอดเพราะอะไร เพราะผมโบเข้าใจเลยเกมมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว อเมริกากับอังกฤษเขาอยากทำอะไรอยู่ตอนนี้ แน่ๆคือเขาไม่ยอมเลิกลากับสงครามแน่นอน ไม่ต้องไปหาเหตุผลครับ ยิ่งถ้าเกิดเขาจะกดปุ่มยิ่งหนักเลยนะคราวนี้ทองขึ้นไหม ขึ้น
อ้าว เดี๋ยวเขาจะรบกันแล้วนะคะ แล้วเราจะเหลืออะไรสิ่งที่เราลงทุนมันจะสูญหายสูญเปล่าหรือเปล่า การสะสมความมั่งคั่งของเราเงินเราเอาไปไว้ที่ไหนคะพี่หมู
แต่คราวนี้พอข้ามช็อตไปอีก สมมติผมจะถือสักห้าปีแล้วกันนะ ผมควรถืออะไรดีอะอันนี้ทองอะชัวร์คริปโตเนี่ยชัวร์ผมอ่านนี้ก่อนนะคริปโตนี้ต้องดูดีๆนะครับ อย่าไปคริปโตมั่วๆนะครับ มันมีหลายตัวนะนะ แล้วก็
Follow the money.
แต่เมื่อกงล้อประวัติศาสตร์มันอาจจะหมุนมาอีกครั้งเนี่ย ถ้าเรากลับมาอยู่ในปัจจุบันนะคะ โหมดของเราเนี่ย พวกเรานักลงทุน นักธุรกิจเอกชนนะคะ คือเราควรที่ต้องทำยังไง ต้องวางแผนการเงินวางแผนสินทรัพย์ยังไง อ้าว เดี๋ยวเขาจะรบกันแล้วนะคะ แล้วเราจะเหลืออะไรสิ่งที่เราลงทุนมันจะสูญหายสูญเปล่าหรือเปล่า การสะสมความมั่งคั่งของเราเงินเราเอาไปไว้ที่ไหนคะพี่หมู
คือผมคิดว่าอย่างนี้ ทุกอย่างเนี่ยมันยากขึ้นครับ อันแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อน แต่มันยากแต่เป็นไปได้อ่ะอย่างที่ผมว่าผมผมผมเอ่อวิเคราะห์ให้คุณฟัง ถ้าคุณรู้ว่าอเมริกากับอังกฤษเขาอยากทำอะไรอยู่ตอนนี้ แน่ๆคือเขาไม่ยอมเลิกลากับสงครามแน่นอน ไม่ต้องไปหาเหตุผลครับ อื่นเพราะเป็นอย่างนั้นปุ๊บ อันที่สองคือ คุณรู้แน่ๆว่าดอลลาร์มาถึงจุดที่เอ่อภาษาเขาเรียกว่าข้ามแม่น้ำอะไรนะรูบิรูบิคอนรู้จักไหมฮะเอ่อคำนวณนี้มันคืออะไรในสมัยโบราณเนี่ยโรมันเขาข้ามแม่น้ำนี้ไปปุ๊บแล้วถอยกลับไม่ได้ มันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีวันย้อนกลับมาทำแบบเดิมได้อีกต่อไปแล้วนะ มันคือดอลลาร์มันไม่มีวันกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับ พอดอลลาร์มันไม่มีการมายิ่งใหญ่ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทองมันต้องขึ้นแปลว่าถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ปุ๊บคุณต้องซื้อทองตั้งแต่ไม่มีเสาก็ไม่ก็ซื้อได้นะฮะสองพันเหรียญพันกว่าเหรียญซื้อไปเลย แล้วคุณก็ถือไปทุกวันนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้น ผมถึงเชื่อว่าทอง สี่พัน ห้าพัน ผมพูดตลอดเพราะอะไร เพราะผมโบเข้าใจเลยเกมมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะยิ่งถ้าเกิดเขาจะกดปุ่มยิ่งหนักเลยนะคราวนี้ทองขึ้นไหมน้องว่าขึ้น อ่ะ อันต่อไปวันนี้เขาพยายามจะปรับ ดอลลาร์ พยายามประคองดีกว่า แล้วให้มันเกิดเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนไปไหน ทองเนี่ยมันคืออันหนึ่งที่มันเป็น back ใช่ไหมอีกอันหนึ่งมันเป็นเหมือนคล้ายๆ transition นะ ทองนี่มันไม่ใช่ permanent นะมันไม่ใช่สำ อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
พวกบิตคอยน์ไงพวกคริปโตไง พวกดิจิตอลแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
สินทรัพย์ดิจิทัล
มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเออมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่าไปคิดนะครับว่าดิจิตอลมันไม่มีตัวตนจริงๆกระดาษมันก็ไม่มีตัวตนหรอกครับ กระดาษเนี่ยมันก็คือกระดาษนะเวลามันเงินเฟ้อมันก็ไม่มีค่าอะไรนะเราเคยเห็นไหมฮะใช่ไหม เหมือนกันไม่ได้มีต่างกันเลย นั้นอ่านี่คืออะไรอันที่สามคือ เราลงทุนหุ้นดีไหม วันนี้ไอ้ที่มันควบคู่ไปคือวันนวัตกรรม เอ ไอ ประเด็นตอนนี้มันมีสองข้างไง เอ ไอ อเมริกา เอ ไอ เอ่อจีน นะไหม ยุโรปไม่มี เอ ไอ ครับมีแต่ เอ เอส เอ็ม แอล จบ อย่างอื่นไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเลยเลย เอ ไอ เอ ไม่มีครับ ถูกไหมมีแต่ยา มีแต่ consult เอ
ค่ะ
เอส เอ พี อะไรนี่หน่อยแค่นี้เองยุโรปตอนนี้คือจบไปแล้วไม่ต้องคุยเมื่ออื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงสองอันเนี้ยคุณจะได้ตังค์ ยิ่งถ้าคุณลงอเมริกาช่วงนี้ก่อนนะคุณรู้ว่าอเมริกายังไงก็ต้องไม่ให้ตลาดมันลง ตอนนี้จีนก็คล้ายๆอย่างนั้นก็พยายามไม่ให้ตลาดลงแต่จีนจะเป็นสไตล์แบบเหมือนกินยาจีนนะน้อง ค่อยๆไปค่อยๆซึมๆขึ้นไปขึ้นๆลงมันไม่ได้แบบอเมริกันน่ะฮะถูกไหม โดสสามวันหายอะไรมันไม่มีอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นจีนมันจะเป็นแบบนี้แต่ คราวนี้พอข้ามช็อตไปอีกสมมติผมจะถือสักห้าปีแล้วกันนะ ผมควรถืออะไรดีอ่ะ อันนี้ทองอะชัวร์คริปโตเนี่ยชัวร์ผมอ่านนี้ก่อนนะคริปโตนี้ต้องดูดีๆนะครับอย่าไปคริปโตมั่วๆนะครับมันมีหลายตัวนะนะ แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วพี่หมูหมายถึงบิตคอยน์เหรอคะ หมายถึงบิตคอยน์หรือว่า
บิตคอยก็ได้หรืออาจจะมีเหรียญบางเหรียญที่มันมันขึ้นมาเป็นหลักบางตัวอะไรเงี้ยได้ฮะและอะไรอีกครับ
Ethereum หรือสกุลอื่น ๆ
และผมเชื่ออย่างนี้นะ จีนเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการแตกหัก เช่นเดียวกับรัสเซีย แต่เขาก็ไม่ต้องการแพ้ อันนี้ถูกไหม แปลว่าเกมเนี้ย ผมเชื่อของผมนะ มันจะยืดเยื้อไปอีก นาน แต่การยืดเยื้อเนี่ย มันเหมือนยุทธพิธียุทธวิธีซุนวูอะสงครามอ่ากลยุทธ์อะ คืออะไรรู้ไหมฮะ ยิ่งนานน้องว่าอเมริกายิ่งเปรี้ยไหม มันเป็นอยู่แล้วน้องถูกถูกไหม เพราะอเมริกาไม่ได้ผลิตสินค้าเองมีแต่ เอ ไอ ถ้าวันหนึ่งนะ จีน เอ ไอ ขึ้นมาเท่าสหรัฐเอาง่ายๆเลยนะถ้าพรุ่งนี้นะลองลองคิดตามพี่ถ้าพรุ่งนี้จีนบอกเอ้ยเราผลิต lithography เราไม่สนใจไอไออะไรนะ เอ เอส เอ็ม แอล แล้วน้องว่าเกิดอะไรขึ้น เอ เอส เอ็ม แอล floor ไหม อาจจะ floor เลยนะ แล้วจีนมาปุ๊บ น้องว่าจะมาวันนั้นมาไม่ผมไม่รู้วันไหนอะเดี๋ยวมาแน่
ค่ะพี่อ๋อง
เสร็จ ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เอ ไอ จีนกับ เอ ไอ อเมริกาไม่จะแข่งกันใช่ไหม ผมว่าผมไม่รู้หรอกใครชนะ แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ วันนี้อเมริกาเนี่ยจากที่เหลื่อมอย่างนี้ อย่างนี้ มันค่อยๆลดเลยอย่างนี้ อันนี้ถูกไหม อันนี้พูดถึงเอ
จีน
ไอ นะ High End นะไอ้
ค่ะ
Low End ไม่ต้องคุยครับ Low End เนี่ยอเมริกาไปนู่นแล้วครับไปอยู่นู่นแล้วนะเอา High End High End แล้วน้องคิดว่าถ้าเป็นตอนนี้มันค่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมมันค่อยๆอย่างนี้ถูกไหมเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นถูกไหมในในในเอในในในหุ้นอเมริกาตอนเนี้ยน้องสังเกตอย่างหนึ่งนะมันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่พี่ว่ามันมันไม่เหมือนชาวบ้านนะในเจ็ดนางฟ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจแต่ business model คืออะไรรู้ป่ะอันนี้อันนี้ลองคิดดู NVIDIA น้องเห็นไหมหุ้นเจ็ดนางฟ้าตัวไหนที่ไปขายตลาดจีนได้ หรือบินไปหาสีจิ้นผิงได้ ใครบ้าง ไม่มีมีอยู่คนเดียวคือ เจนเซ่นหวง เจนเซ่นหวงเป็นคนไต้หวัน อันนี้แปลกมากนะ ไต้หวันเนี่ยปกติมันไม่รู้ไม่รู้จีนหรือไม่รู้ฝรั่งนะ คือฝรั่งจะ trust จีนไต้หวันไหมก็ไม่แน่ จีน trust ไต้หวันไหมก็ไม่แน่ แล้วเจนเซ่นหวงเขาทำยังไงอะทำไมจีนถึง trust อะเออน่าคิดไหมเออพี่เดี๋ยวตอนนี้เขาถูกแบนอันมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะขนาดถูกแบนนี่นะยังกำไร new high เลยนะโอ้โหถ้าเกิดไม่ถูกแบนนี่จะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะและอีกอย่างหนึ่งน้องสังเกตนะ พัฒนาการของ NVIDIA เนี่ยในการออกสินค้าใหม่อย่าง Blackwell เนี่ยเร็วมาก มันเหมือนใครรู้ไหมเหมือนจีน
อืม
เขาเรียก economy of speed ใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วเจนเซ่นหวงนี่เร็วมากนะ คนตามเขาไม่ทันนะทุกวันนี้ Intel ก็เลยจะเจ๊งจะเจ๊งอยู่นะทุกวันนี้ เอ็ม เอ็ม ดี ก็ไม่ใช่ดีนะ ตอนนี้ก็ เอ็ม เอ็ม ชื่อดีเอแต่ เอ็ม เอ็ม ไม่ค่อยดีนะ เอ็ม ตอนนี้ไม่ค่อยดีนะนะ
งั้นพี่สนใจ
แล้ว
NVIDIA มากที่สุด
ไม่ที่ผมกำลังจะแค่คุณลองไปคิดดูว่า business model เขาถูกไหมอ่ะเอ้ยเขาบินไปจีนไปคุยกับสีจิ้นผิง เสร็จแล้วเขาก็บินไปสหรัฐไปให้การรัฐสภา
ค่ะ
เอ้ยมันคุณว่าตลกไหมแปลว่าอะไรอ่ะคุณตีความเอาเองดิ
อืม ก็ดูได้รับความไว้วางใจจากทั้ง สองฝ่าย
แล้วเขาจริง ๆ ถ้าเขาไม่ถูกทรัมป์แบนเนี่ยเขาก็ขายจีนได้ถูกไหม
ค่ะ
เออน่าคิดป่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าผมหนึ่งในในช่วงสั้นกับถึงไม่เกินห้าปีเนี่ย ข้อหนึ่งนะครับ ผมไม่คิดว่าสงครามครั้งที่สามมันจะเกิด ผมว่ามันอาจจะเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม ไล่ไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สามอ่า
อืมจะเป็นแบบ
แบบที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะประการที่สองนะครับ
จะเป็น
ยิ่งนานอเมริกายิ่งเปรี้ย อังกฤษไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ อังกฤษนี่มัน เอ่อกึ่งกึ่งปาริโอแล้วช่วงนี้นะ อันที่สามนะครับ ลงทุนสินทรัพย์อะไรทองห้าพันเหรียญมองไปเลย นะครับคริปโตนะครับหุ้นเนี่ย เอ ไอ เนี่ย ถ้าให้ผมเลือกในในนางฟ้าเจ็ดตัวนะในช่วงห้าปีนะ
ค่ะ
NVIDIA แต่ผมว่ามันเป็นกอริลลาที่จะแข็งแรงที่สุด ในทุกตัว ส่วนตัวอื่นเนี่ยใน สองสาม ปีเนี้ยผมว่ายังโอเค แต่หลังจากนั้นไปผมว่าไม่แน่ใจละ เพราะว่า สิบเซนอาจจะเป็น สิบเอ็ดเซนเป็น สิบห้าเซนคือโตขึ้นมาเรื่อยๆอาลีบาบาก็จะมีตะเกียงวิเศษมาแล้ว มันมันจะมันจะมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นว่าหุ้น หุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยหลายตัวเนี่ยมันจะค่อยๆถอยลง ตอนนี้เทสลาเนี่ยไม่ต้องคุยเลยนะครับ ใช่ไหม จะไปสู้ว่า บี วาย ดี นี่ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันกำลังจะบอกเราว่า ถ้าคุณจะเลือกหุ้นที่เป็นกอริลลาวันนี้มันมีกอริลลาหลายตัวหลายอุตสาหกรรมในเจ็ดนางฟ้า แต่กอริลลาหลายหลายตัวเนี่ยบางตัวมันเริ่มป่วยแล้ว บางตัวมันกำลังจะป่วย แต่ตัวที่ผมเชื่อว่าไม่ป่วย เพราะว่าเจ้าของตราบใดที่คุณเจนเซ่นเขาจะอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่อยู่นี่ยุ่งเลยนะ โอ้อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะ เขาจะปรับตัวได้ไงเขาปรับตัวเร็วในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
เขาปรับตัวเร็วในเชิงการเมือง อันนี้ผมทึ่งมากนะ เพราะว่า ผมไม่เห็นเลยนะว่าคนอื่นนะในเจ็ดนางฟ้ามันจะทำได้อะหรือหรือบริษัทไหนดีกว่าน้องลงเนไม่พี่หน่อยฟังเลย ไม่มีแต่คนไม่ได้สังเกตข้อนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ที่ล่าสุดเขาโดนเนี่ยมันมันอยู่ดีๆทำบอกเอ้ยไม่ให้ขายละ อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาวิธีของเขาอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าการลงทุนเนี่ย ผมยังเชื่อว่ามันไม่ใช่ the end of the world ไม่ใช่ apocalypse ไม่ใช่ เรายังมีเวลาอยู่ไปได้สบายๆ แล้วก็ยังลงทุนได้ครับ
โอเค
นะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพราะยาวละ เกรงใจครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่หมูมาก ๆ นะคะ โอ้โฮ อัดแน่นความรู้กับพวกเรามากนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมู
ครับสวัสดีครับ
Follow the money.